กิจการร่วมค้า QV เตรียมจัดเทศกาลประติมากรรมทรายนานาชาติ ประเทศไทย ภายใต้แนวคิดป่าหิมพานต์นายนุกูล ฉัตรทรงเจริญ ผู้บริหารกิจการร่วมค้า QV แถลงข่าวเตรียมจัดงานเทศกาลประติมากรรมทรายนานาชาติ ประเทศไทย โดยผู้จัดอยากให้งานนี้เป็นกิจกรรมพิเศษ ที่นักท่องเที่ยวต่างชาติจะต้องพูดถึงเมื่อมาถึงเมืองไทย กับงานเทศกาลประติมากรรมทราย ผ่านการเล่าเรื่องราวของวรรณคดี ในคอนเซปต์ป่าหิมพานต์นำโดยอาจารย์พลุยและชนาทิพย์ชื่นบำรุง ตัวแทนศิลปินปั้นทรายของประเทศไทย และตัวแทนศิลปินปั้นทรายระดับโลกจากต่างประเทศ ที่มาช่วยกันรังสรรค์สร้างไฮไลท์ของงานในครั้งนี้ด้วย ภายในงานมีโซนสุดยอดเขาวงกตทราย เป็นไฮไลท์หลัก และโซนต่างๆ อีกมากกว่า 40 ผลงาน งานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 30 เมษายน ถึง 19 พฤษภาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ณ เลเจนด์สยาม พัทยา จังหวัดชลบุรี
สำหรับงานประติมากรรมทรายหรือISSF นะครับ International Sand Sculpture Festival 2024 นะครับ ถือเป็นการจัดงานประติมากรรมทรายระดับโลกครั้งแรกนะครับในประเทศไทยนะครับ ซึ่งทางเรามองเห็นคุณค่าถึงการนำทรัพยากรนะครับที่มีอยู่ในประเทศนะครับ มาทำให้เกิดประติมากรรม แล้วก็ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในการที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ ผู้ที่สนใจนะครับศิลปะทางด้านประติมากรรมนะครับ มาเข้าร่วมงานนะครับ
ก็คอนเซปต์ของผมก็คือจะทำเกี่ยวกับหิมพานต์ซึ่งเป็นสัตว์มหัศจรรย์ในวรรณคดีของเราอะไรเงี้ยที่เราเห็นในจิตรกรรมฝาผนังหรือในวัดในอะไรเงี้ยแต่ว่าในทำในรูปแบบที่มันเป็นแบบสมัยใหม่ขึ้นใช่เป็นทรายแล้วก็ในมุมมองของ ดีไซน์สมัยใหม่แล้วก็อะไรที่มันมีความ พิเศษกว่าที่เราไปดูตามวัดหรือตามอะไรต่างๆนานาแล้วก็มันจะมีของต่างชาติก็คือเขาจะเป็นสัตว์ในเทพนิยายของเขาด้วยอะไรเงี้ยครับ
ผมอาจจะไปดูเรื่องเทคนิคเพราะผมไม่เคยทำคงไม่เข้าไปร่วมประกวดด้วยครับ
ของพี่มาจากทีม GBC นะคะ ของเราจะเป็นสนับสนุนด้านการตลาดค่ะ การตลาดต่างประเทศค่ะ
อ๋อค่ะฝั่งนี้ล่ะคะ
ค่ะ